ทางสถานีวิทยุด้วยที่ฟังผ่านทางวิทยุ
แต่ยังไม่เอาที่ดูไบนะไม่เอา
อ๋อไม่เอาไม่เอานะคะ
ดูไบนี่ไม่เอา
ไม่เอาบางคนด้วยไม่ใช่ไม่เอาทุกคนใช่ไหมคะท่าน
เอาไม่เอาพี่น้อง ใครไม่เอายกมือ อ๋อ แสดงว่าสภาประชาชนไม่เอาไอ้เหลี่ยมดูไบ
ชัดๆกันไป
ชัดชัดนะ
<laughs>
อ้าว เราวันนี้คือเห็นพวกเราเนี่ยก็ไปติดสถานีไอ้เหลี่ยมดูไบนานละวันนี้คิดว่าเราชนะแล้วบ้าง
ยังไงคะท่าน
อ้าวก็เราได้เป็นรัฐบาลสิ
อ๋อเป็นรัฐบาลประชาชนเหรอคะ
รัฐบาลประชาชนไอ้รัฐบาลนี้มันหลอยถ้วยเขาไม่เอาแล้วไปไหนก็ไป
ค่ะ แล้วถ้าเป็นรัฐบาลประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตอนนี้เราได้อำนาจมาแล้วเป็นรัฐบาลประชาชนจริงๆแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะคะ
อ๋อมันไม่ยากเราก็บริหารงานให้เป็นประโยชน์กับประชาชน เรื่องแรกไม่ยากนะอย่างน้ำมันนี่ก็เอาปตท.คืนมาเป็นรัฐวิสาหกิจนะ
ค่ะ
เอาใครเห็นด้วยบ้างครับ ถ้าผมเป็นรัฐบาลใช่ไหมนี่เราข้ามแล้วเราบอกว่าเราก็จะเอาปตท.มาบริหารให้เป็นรัฐวิสาหกิจให้มันทันสมัย
ค่ะ
ทันสมัยหมายความว่าอย่างไรคุณประชาหมายความว่า
หมายความว่ายังไง
ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้มันเป็นธรรม
อืม
คุณมาขุดน้ำมันในบ้านเราเนี่ยก็แบ่งปันกันคุณเอาไป 20% ผมเอามา100เอา 80นะไม่ใช่มันมาขุดบ้านเรามันเอาไป80แล้วมันให้เรา20 เอ้น้ำมันนี่มันของใครวะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็ต้องเป็นของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เป็นของไอ้นักการเมืองเสงเคลงถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของพวกเราไม่ใช่ว่าเราจะเอาประโยชน์ฝ่ายเดียวเมื่อไหร่ เราก็ต้องแบ่งปันให้มันยุติธรรมถูกไหมครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนปตท.เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ ปีหนึ่งมีกำไร 20,000 ล้านก็เอาเข้าหลวงหมดเป็นของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ มันก็ปล้นโดยกฎหมายออกไปออกกฎหมายเอาไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเอกชนร่วม
ค่ะ
49% พอปันผลออกมาพวกมันก็เอาไปแดกกันหมดสิ
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้อย่างนี้มันเป็นระบบปล้นโดยกฎหมายแล้วมันก็มาบอกว่า ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตย
ใช่แล้วหรือ
ใช่ประชาธิปไตยพ่อมึงอะสิ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันไม่ใช่อะไรที่ผมพูดเนี่ยเพราะดึกแล้วนักเรียนนักศึกษาจะง่วงหมดแล้วนะ
ค่ะ
ไก่หงอยหมดแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านถือเสื่อถือสาดโน่นกลับหมดแล้ว อย่างน้อยก็ฟังกันก่อนนะเดี๋ยวเรามีของดีๆให้นะ
ใช่ช่วงท้ายรายการเราก็ยังมีอยู่นะ
อ้าว เรื่องแรกต้องเอาเรื่องน้ำมันก่อนไม่ใช่พูดเล่นนะครับผมทำจริงๆแล้วก็จะไปแก้พระราชบัญญัติปิโตรเลียม
ค่ะ
2514 อ่ะ
แก้ว่ายังไงคะท่าน
ก็แก้ให้มันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า เรื่องของการให้สัมปทานนะเรื่องปกปิดเป็นความลับฟ้องไม่ได้อะไรต่างๆนานาแก้ไขหมดอะคุณพชชา
อื
เราไปอ่านในเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยไม่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหรอก
ม ค่ะถ้าจะให้ยกตัวอย่างค่ะท่านว่าอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดคะ
อ้าวเช่นบอกว่าเขามาประกอบธุรกิจเนี่ยไอรายงานทั้งหลายต้องปิดเป็นความลับ แล้วก็ฟ้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ต้องปิดกิจการไปแล้ว 2-3 ปีแล้วถึงจะมารายงานได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าอย่างนั้นเขาทำอะไรก็ได้จะเอาไปเท่าไหร่ยังไงก็ได้
อ้าวก็ทำได้ ก็แน่นอนทุกวันนี้ก็เอาไปที่ไหนก็ได้แล้วเขาก็มาหลอกคนไทยทั้งประเทศเอาเรื่องน้ำมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยาวเอาเรื่องน้ำมันก่อน
สั้น
ทีนี้เอาเรื่องดาวเทียมบ้าง
ๆยังไงคะท่านดาวเทียม
อ้าว ก็ปกติไอ้ดาวเทียมเนี่ยเขาไม่ให้เอกชนมานั่งยิงหรอกเขาต้องให้รัฐวิสาหกิจยิงมันต้องเป็นของการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ถึงให้เขามาเช่าช่องเช่าสัญญาณ
ให้เอกชนมาเช่าอีกที
ก็ทุกวันนี้มันเป็นของไอ้เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
อ้าวพอช่องไหนจะถ่ายมันก็ตัดสัญญาณก็มองไม่เห็น
ใช่
นี่แหละก็เรียกว่าความมั่นคงของประเทศไทยพี่น้องเห็นหรือยังพอให้เอกชนไปทำเรื่องพวกนี้มันก็ไปทำให้ความมั่นคงของประเทศนั้นเนี่ยไม่มั่นคง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้เรื่องดาวเทียม
ค่ะก็ต้องเอากลับมาเป็นของรัฐเหมือนเดิมแล้วก็ให้เอกชนเช่า
ก็แน่นอนมันต้องเป็นของรัฐอยู่แล้วก็มันจะยิงดาวเทียมมันบอกว่าสัมปทานให้ยิงดาวเทียม
อืม
สำรอง
ค่ะ แล้วถ้าเรื่องการ
แล้วก็มันก็ไม่ทำมันก็ไม่ยิงดาวเทียมสำรองมันก็ไปยิง
ค่ะ
IP Star แล้วมันบอกเนี่ยเอาไปสำรอง พอผมพูดทีไรเทวดามาทุกทีเลย
อืม นั่นน่ะสิคะจริงๆแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนนะฮะรอก่อนรอก่อน
พ่อแม่พี่น้องลุกนี่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจอยากฟังนะคะแต่ว่าหนีฝนค่ะพาพี่รุนท่านลงมาพรมให้เย็น
อ๋อไม่เป็นไรตอนนี้ท่านกำลังให้พรมน้ำมนต์พรมน้ำมน่ต์นะ
ใช ให้เย็นนะคะเพราะว่าร้อนเหลือเกิน
เพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นสิริมงคล
อื ม
แต่ถ้าเผื่อหนักมากกว่านี้ก็นิมนต์เข้าเต็นท์กันก่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะป่วยนะไม่มีปัญหาคือที่ผมมาได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็ทำให้เกิดความคิดความอ่านที่อยากจะช่วยพี่น้องทุกคนนะเราต้องบอกว่าถ้าเรามีโอกาส
ใช่ ค่ะ
เข้าไปบริหารบ้านเมืองก็ต้องดูแลนะฮะ
ค่ะ
หลายอย่างนะอ้าวคนไม่มีที่ทำกิน
อ่ะปิดเลยจ้ะได้ค่ะ
อ้าว
เรา
จะเลิกไหม อ้าวยังพอไหวยังพอไหวยังพอไหวไม่เป็นไรนะ
อ่า เต็มที่เต็มที่โอเค
อ้าวไม่เป็นไร
ค่ะ
คือหมายความว่าพอบริหารประเทศแล้วเนี่ยนะเอาที่แย่ที่สุด พวกที่เรามาเนี่ยคุณประชา
ค่ะ
ก็ยังไม่มีที่ทำกิน
ค่ะ
ยังไม่มีที่ทำกิน
ได้ได้
เดี๋ยวผมจะจัดให้คนละ20 ไร่
ค่ะ
นะไม่ต้องห่วงเนี่ยขนาดฝนตกมาอย่างเงี้ยนะ
อืม
นี่แหละ พระพิรุณเนี่ยเป็นพยานแล้วว่าเราจะทำให้
ค่ะ
อย่างน้อยท่านต้องมีที่20 ไร่ทำกิน นะถึงพวกที่ไปอยู่ติดอยู่ในวนอุทยานอะไรเราก็ขีดเส้นใหม่ให้ท่านมีที่ทำกิน ต่อไปนะพวกที่อยู่ธกส.ที่ติดโฉนดอะไรเราก็เอาเงินน้ำมันเนี่ยที่ได้มาก็มาล้างหนี้ให้แล้วก็จัดให้ท่านเนี่ยได้ทำมาหากินไม่ต้องมาส่งดอกไม่ต้องมาส่งต้น
อืม ค่ะ
อย่างนี้ดีไหมล่ะครับ
ดีไหมคะ
แล้วมันยุติธรรมไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปเอาของเขา
ใช่ไหม
หาเศษหาเลยกับเขาดอกเบี้ยเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัดขูดรีด
ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ใครจะอยู่ได้เองต้องไปอยู่คนเดียวแล้วกันไม่มีใครอยู่ได้หรอก
จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเกษตรกรเนี่ยคือเป็นชนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะท่าน
แน่นอน
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตร
ประเทศเกษตรกรรมดูที่ฝนตกทั้งปีอ่ะ
ค่ะ ใช่
ปลูกอะไรก็ขึ้นหญ้าก็งามเนี่ยเห็นไหมดูที่เนี่ยหญ้างามไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าณวันนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยไม่มีที่ทำมาหากิน ขายผลผลิตก็ขายไม่ได้ขายได้ก็ถูกกดราคากดขี่ข่มเหงสารพัด
ก็แน่นอนแหละเขาก็ต้องกดราคาเราแหละพ่อแม่พี่น้องเอาเป็นว่าต้องมีที่ทำกินนะทุกคนต้องมีที่อยู่
ค่ะ อืม
อย่างพวกที่อยู่ตามไอ้ซาลงซาลัมต่างจังหวัดไม่มีที่อยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้อง